แจ้งข่าววันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 66 ครับ คลิปนี้เราจะมาสรุปสวัสดิการแห่งรัฐ ในวงเงินที่จะได้รับในเดือนมิถุนายน 66 ครับ รวมถึงการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงคลื่นลมแรงและก็ฝนตกหนัก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 มิถุนายน 66 ครับ รวมถึง 10 จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับผม และคลิปนี้ก็จะมาดูความคืบหน้าของการจ่ายเงินประกันรายได้ยางพารา ซึ่งแหล่งข่าวล่าสุดคาดว่าจะจ่ายเงินประกันรายได้ยางพาราทุกวันศุกร์นะครับ จนถึงศุกร์วันที่ 28 กรกฎาคมครับผม รวมถึงประกันรายได้ข้าวด้วย คลิปนี้เราจะมาดูความคืบหน้ากันครับโอเคท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com ครับผม ซึ่งผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้หลายๆอย่างทั้งลิงก์การลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่ใหม่สงกรานต์ .com กันได้ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 66 ครับ เริ่มต้นวันนี้วันใหม่ท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับ มีการแจ้งเตือนคลื่นลมแรงนะครับถึงวันที่ 6 มิถุนายน 66 แล้วก็ 10 จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 10 นะครับผมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยมีคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่อนข้างแรงครับ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรได้ ทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 6 มิถุนายน 66 นี้นะครับผม จังหวัดที่ยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝนตกต่อเนื่องได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับผม หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ผมจะได้มารายงานให้ทราบนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเรดาร์ของฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียวก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับผม อันนี้วันที่ 5 ก็จะมีฝนทั่วทั้งไทยเลย ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสาน ภาคใต้ ฝั่งอันดามัน คลื่นลมแรง แล้วก็ มีฝนประปรายทั่วประเทศไทยเลยครับ อันนี้คือวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ วันที่ 6 ก็มีฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนที่จะค่อนข้างแรงด้วยนะครับผม ส่วนวันที่ 7 ก็จะมีคงยังมีฝนอยู่นะครับ และวันที่ 8 ก็ยังคงมีฝนอยู่ตกหนักเช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็รอการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุกันต่อไปครับผม สำหรับข่าวต่อไปท่านผู้ชมมาดูประกันรายได้ยางพาราครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ธกส.มีการแจ้งข่าวว่าจะมีการโอนเงินนะครับประกันรายได้ยางพาราทุกวันศุกร์นะครับเริ่มวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาและจะโอนทุกวันศุกร์จนถึงวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมนะครับก็คือโอนทุกวันศุกร์นะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวท่านผู้ชมบางท่านที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางยังไม่ได้รับเงินก็เดี๋ยวรอการโอนเงินทุกวันศุกร์นะครับผมก็มารอลุ้นกันว่าจะได้รับหรือไม่เบื้องต้นก็ให้แนะนำการตรวจสอบข้อมูลนะครับของตัวเองว่าเราขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยสมบูรณ์แล้วหรือยังผ่านทางเว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทยครับที่เว็บไซต์ raot.co.th/gir/index ครับลิงก์ในการตรวจสอบผมจะแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com เข้าไปดูกันได้ครับผม มาดูข่าวต่อไปเกี่ยวกับประกันรายได้ข้าวครับผู้ชมก็คือตอนนี้ข้าวมีการประกาศประกันรายได้แล้วเป็นงวดที่ 33 ซึ่งครบแล้วนะครับสำหรับประกันรายได้ข้าวซึ่งจะมีการจ่ายเพียง ข้าวเปลือกชนิดเดียวก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับจ่ายชดเชยตันละ328 บาท 72 สตางค์ครับผมและมีการจ่ายไปแล้วเมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับใครเงินเข้าไม่เข้าอย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมส่วนการตรวจเช็คว่าเกษตรกรได้รับการช่วยเหลือจาก โครงการใดนะครับสามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ธกส.เว็บไซต์ช่องข่าว .inbaac.com นะครับผมเว็บไซต์นี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com เช่นเดียวกันเข้าไปดูกันได้นะครับผม สำหรับข่าวต่อไปท่านผู้ชมเกี่ยวกับการโอนเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการและก็เงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนครับสำหรับเดือนนี้มิถุนายน 66 จะโอนเร็วขึ้น 1 วันครับเนื่องจากวันที่ 10 มิถุนายนเป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับผมเลยจะมีการโอนในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 66 สำหรับเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรตามรอบเดือนนะครับผมส่วนค่าตอบแทนอสมอสส 1,000 บาทรับมันในวันพฤหัสที่ 15 มิถุนายน 66 อันนี้ก็เข้าตรงวันครับบางท่านก็จะถูกหักค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ของอสมอสสด้วยก็จะหักไปประมาณ300กว่าเงินก็จะเข้าประมาณที่600กว่าโดยประมาณนะครับผมส่วนอสมที่ว่าจะเพิ่มเงินเป็น 2,000 นั้นเดี๋ยวเราประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคาดว่าจะเริ่มเพิ่มเป็น 2,000 ในเดือนตุลาคมแต่ว่ารอประกาศก่อนนะครับผม มาดูข่าวต่อไปท่านผู้ชมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนั้นจะไม่มีวงเงินเข้ามาแล้วนะครับจะไม่มีวงเงินเข้ามาแล้วงวดล่าสุดที่เข้ามาจะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาในวันที่ 18 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาเป็นงวดสุดท้ายแล้วซึ่งบัตร สวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านั้นจะใช้ได้ถึงวันที่ 27 กันยายน 66 ครับ หลังจากนี้ไปก็จะไม่สามารถใช้งานบัตรได้อีกนะครับ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งทิ้งท่านผู้ชม ใครที่วงเงินในบัตรไม่ถึง 100 บาท สามารถกดซื้อสินค้าได้ โดยบอกกับร้านค้าว่าจะใช้วงเงิน e-money วงเงินที่กดเงินสดได้ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าเหลือไม่ถึง 100 บาท ใช้กดเงินสดได้นะครับผม สำหรับวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายน 66 มีการแจ้งข่าวจากกรมบัญชีกลางมาครับว่ามีอะไรบ้างในเดือนมิถุนายน 66 นี้ เริ่มต้นในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการโอนเงิน วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อเดือน อันนี้จะเข้าที่บัตรประชาชนนะครับ และกดเงินสดไม่ได้ ทั้งวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อเดือนนะครับ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน แล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะครับ 750 บาทต่อเดือน ซึ่งก็จะใช้ทางรถ ขนส่งบขสรถไฟ ขสมก รถไฟฟ้านะครับ ทุกสายเลยทั้ง MRT BTS แล้วก็ ARL ครับผม ส่วนในวันที่ 20 นะครับ ก็จะมีการโอนเงิน ผู้พิการ 200 บาท ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ใครที่เป็นผู้พิการมีบัตรผู้พิการแล้วได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะเงินจะเข้าที่ 200 บาทสำหรับเงินผู้พิการ 200 เข้าที่บัญชีธนาคารนะครับ ที่สมัครผูกไว้กับพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักของบัญชีผู้พิการนะครับ ที่สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักไว้ แต่ถ้าไม่มีก็จะไปเข้าที่บัญชีธนาคารเดียวกันที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาท จะเข้าที่บัญชีนั้นครับ ใครที่มีปัญหาในการรับเงินก็ลองติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบว่าบัญชีธนาคารท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็ตรวจสอบความเคลื่อนไหวเงินเข้าเงินออกของบัญชีด้วย เพื่อตรวจสอบว่าเงินเข้าหรือไม่ด้วยนะครับผม สำหรับการประกาศผลสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รอบคนที่ยื่นอุทธรณ์นะครับ จะประกาศผลในวันที่ 12 มิถุนายน 66 นี้สำหรับการประกาศผลรอบยื่นอุทธรณ์ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ หากประกาศผลแล้วท่านผ่านเกณฑ์ขึ้นสีเขียว 2 ถูกเหมือนในจอแบบนี้ ท่านต้องรีบยืนยันตัวตนภายในวันที่ 25 มิถุนายน 66 เพื่อให้สถานะการยืนยันตัวตนสำเร็จขึ้นให้ทันภายในวันที่ 26 มิถุนายน 66 เพื่อเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเดือนแรกในวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการได้รับเงินย้อนหลังซื้อสินค้าของเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ ตั้ง 900 บาทต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้ทันนะครับ ให้ทันภายในวันที่ 25 มิถุนายนสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์รอบยื่นอุทธรณ์นะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ก็ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน พร้อมกับรหัสคู่บัตร 6 หลักนะครับ จะไม่มีการกดเป็นเงินสดนะครับ ทั้งอาจจะกดได้วงเงินเดียวนะครับ ก็คือเงินผู้พิการ 200 บาทที่กดเงินสดได้ผ่านบัญชีธนาคาร ส่วนวงเงินอื่นนั้นกดเป็นเงินสดไม่ได้ครับ ทั้งเงินซื้อสินค้า เงินค่ารถโดยสาร เงินค่าก๊าซหุงต้ม สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟก็จะเป็นการลดที่บิลแจ้งค่าน้ำค่าไฟเลย ไม่มีการคืนเป็นเงินสดแล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 66 หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าต้องการแจ้งพยากรณ์อากาศก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ